สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีแบบ มะม่วงดอง มะม่วงดองจ้า แล้วก็แจ่ว มีแจ่วอันนี้นำแล้วก็มีแจ่ว แจ่วหยังบุ บ๊วยบ่ กินนำกัน ลองอันนี้ก่อน ขออนุญาตใช้มือ น้ำลายแตก น้ำออก ครับ กินนำกัน อากาศครึ้มๆ มาหน่อย คือจั่งสิอยากนอนก็เลย กินบักม่วง ลองอันนี้ น้ำปลาหวาน แต่พูดถึงว่ามันบ่เข้ากันกับอันนี้ แต่ได้ซื้อมาแล้ว นี่คือเก่า คุยเลย คุยเลย กินนำกัน แบบ เออ บ่เหมาะ อันนี้สำหรับกินดิบเนาะ กินต่อ กินบักม่วง น้ำลายแตก พูดถึงอ่ะ กินได้อันนี้ก็แซ่บ มันหวาน ต้องไปซื้อบักม่วงส้มมากิน ตอนบักยา กินน้ำ จะไปละ คำสุดท้ายเนาะ คำสุดท้าย ไป คำสุดท้ายไหม คำใหญ่ๆ พริก ไป กินนำกัน ชื่นเลย ไปละ บ๊ายบาย